รีวิวด่วนรถใหม่มาสวย อี สามห้า จากร้านนักบินอวกาศมือสองญี่ปุ่นไป ตัวนี้ดูรอบๆกันนะครับตัวนี้เป็น อี สามห้า บวก swing driver มีถังเก็บข้าว สองร้อยสิบกิโลกรัมเครื่องยนต์ดีเซลแรงม้าไม่เกิน สิบสี่ แรงม้านะครับผมเป็นรุ่นจอยคอม ครบรอบ สามสิบห้า ปีของยันม่านะครับผมที่ทำรุ่นนี้ออกมา นี่เราถังเก็บข้าวนะครับไปชมนะครับผม ตัวนี้นะครับมีระบบ control ดังต่อไปนี้ตัวนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ยกงาขึ้นยกงาลงนะครับตามเดิมตัวนี้ระบบคันเร่งอยู่ด้านหน้าและก็เกียร์จะมีเกียร์เกี่ยวเข้าตั้งและเกียร์เกี่ยวเข้าล้มนะครับมีสองเกียร์นะครับผมคันเร่งเร่งให้สุดนะครับมีปรับคอรวมแบบ manual นะครับผมนะแล้วก็ปรับคอรวมแบบ auto คือ เอ ที จากนั้นมีขึ้นตัวนวดและตัวเกี่ยวนะครับดังต่อไปนี้แค่นั้นเองจากนั้นท่อข้างหลังก็เป็นท่อยกตัวยกท่อและระบบปล่อยข้าวนะครับตัวนี้ระบบสไลด์คอจะเป็นระบบ manual นะครับคือมือบีบ มีดึงแล้วก็ดันไปนะครับผมปั๊บแค่นี้เองแค่นะครับผม ระบบก็จะล็อกคอเป็นสไลด์คอไปด้านซ้ายมือนะครับเพื่อเกี่ยวข้าวขอบคะนาความเร็วในการเกี่ยวข้าวจะเพิ่มขึ้นนะครับการเกี่ยวข้าวได้ยาวขึ้นนะครับผม นะดังต่อไปนี้นะครับช่วงล่างนะครับเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่นะครับผมนี่ เรียบร้อยนะครับนั่นเรียบร้อยหรือเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเสร็จสับแล้วนะครับ นะครับผมโอเคไปดูตู้นวดกันตู้นวดเปิดด้วยมือเดียวนะครับด้านนี้นะครับดันขึ้นตรงๆนะครับผมปึ๊บ ล็อกนะครับผมตัวนี้เป็นตู้นวดนะครับ ตัวฝาครอบตู้นวดอยู่ด้านใน เปิดฝาตัวนี้ออกมา สองอันนะครับซ้ายและขวาปึ๊บเปิดปึ๊บน่าเรียบร้อยเราก็จะมีตัวปล่อยโซ่นะครับกดลงไปตรงนี้นะครับแล้วปลดตัวนี้ออกมา ตะแกรงตู้นวดก็จะเปิดออกมาได้นะครับผมนะ แค่นี้เอง นะครับผมเรียบร้อยนะครับตัวตู้นวดเป็นอย่างนี้ เครื่องยนต์นะครับผมจะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมนะนี่ครับผม เครื่องยนต์ดีเซล มียาหม้อน้ำนะครับผมกรองอากาศจะอยู่ตรงนี้นะครับ คู่มือสายพานนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับผมอ๋อน้ำมันเป็นน้ำมันเกียร์นะครับผมเป็นน้ำมันเกียร์อ่าของคูโบต้าก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะอีกสามร้อยชั่วโมงนะครับ คู่มือตัวนี้นะครับคู่มืออยู่นี้นะฮะหนึ่งอัน แล้วก็คู่มือจะอยู่ ด้านขวามืออีกหนึ่งอันนะครับ คือฝั่งนี้นะครับผม นะฝาครอบสีดำตรงนี้นะฮะจะมีคู่มืออันหนึ่งนะครับผมโอเคฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มกันนะครับผม ไปดูการรีวิวการใช้งานนะครับไปดู ตัวนี้เบรกมือนะครับผมยกขึ้นยกลงได้นะครับผม ขึ้นตัวเกี่ยวตัวนวดให้ดูนะครับ นะครับเร่งเครื่อง นะครับผมถอยหลัง ถอยหลังแล้วตัวเกี่ยวจะหยุดนะครับ ที่ผมเรื่อยๆนะครับผมทำการได้วันนึงประมาณ สี่ถึงห้าไร่ต่อวันนะครับผม อ่าเปิดท่อยกข้าวส่งข้าวนะครับยกขึ้นได้นะครับ นี่ครับยกขึ้นยกลงได้นะครับผม อ่าโอเค โซโซ เอารถคันนั้นออกข้างนอกด้วยครับว่า ข้างนอกเลย ครับก็สไลด์คอนะครับดูนะครับนี่บีบปุ๊บสไลด์เข้ามานะครับผมบีบปุ๊บสไลด์ไปแค่นี้นะครับผมก็จบแล้วเรียบร้อยสำหรับรีวิว ของรถเกี่ยวข้าวนะครับผมยันม่านะครับ E สามสิบห้าน่าใช้น่าเล่นราคาย่อมเยานะครับมาตรฐานร้านได้มีโอกาสนะครับสวิตเทสเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมลุยงานลงนานาปีได้เลยนะครับวันนี้ผลจับจองไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไม่มีรถเกี่ยวใช้กันนะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับบ๊ายบาย